ท่ามกลางความปลื้มปิติของปวงพสกนิกรชาวไทยทั้งแผ่นดิน เมื่อเจ้าชายพระองค์น้อย พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พระโอรสในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ถือประสูติการเมื่อวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2548 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชหัตถเลขา ขนานพระนามว่า พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ โดยทรงพระมหากรุณาธิคุณ อธิบายขยายคำว่า ทีปังกรรัศมีโชติ มีความหมายว่า ผู้ทำประทีปคือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงเจริญพระชันษาด้วยพระพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง ทรงมีพัฒนาการของการเจริญวัยอย่างต่อเนื่อง พระองค์ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง สมวัย ทรงคล่องแคล่วว่องไว ทรงมีพัฒนาการทางภาษาเป็นอย่างดี ทรงมีพระอารมณ์แจ่มใสร่าเริง และรู้จักการรอคอย อันแสดงถึงพัฒนาการทางอารมณ์ที่ดียิ่งในวัยเยาว์ จนกระทั่งเข้าสู่พระชันษาหนึ่งพระชันษา อันเป็นชันษาแห่งการสื่อสารและเริ่มเรียนรู้ ตั้งแต่ทรงหัดพระดำเนิน ใช้พระหัตถ์สื่อสาร ใช้พระเนตรสำรวจสิ่งของด้วยความสนพระทัย ทรงฟังเข้าพระทัยภาษามากขึ้น ทรงมีทักษะด้านฟังดนตรี และทรงทำตามคำกราบทูลง่ายๆได้ถูกต้อง พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงเริ่มเข้าเรียนระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนจิตรลดาในปี 2554 ขณะที่ทรงเจริญพระชันษา 6 พระชันษา พระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องการบินเป็นอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับพระบิดา ครั้งหนึ่งได้เคยประทานสัมภาษณ์ไว้ว่า ทรงโปรดฉลองพระองค์ด้วยเครื่องแบบนักบิน และเครื่องบินก็เป็นของเล่นที่ทรงโปรดมากที่สุด ขณะที่ทรงมีพระชันษา6พระชันษานั้นได้เสด็จไปเป็นองค์ประธานงานแข่งขันเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับหนูน้อยเจ้าเวหาซึ่งเป็นการเสด็จประกอบพระกรณียกิจด้วยพระองค์เองโดยลำพังเป็นครั้งแรก พระองค์ได้ทรงเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับด้วยพระองค์เองอย่างแคล่วคล่องและทรงพระสำราญยิ่งด้วยพระจริยวัตรอันเป็นธรรมชาติร่าเริงแจ่มใส ทุกๆปีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจะเสด็จไปร่วมงานวันเด็กแห่งชาติซึ่งจัดขึ้นที่สนามกีฬาในเขตพระราชฐานในพระองค์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารราชวิถีเพื่อพระราชทานขวัญและกำลังใจให้แก่ข้าราชบริพารและครอบครัวรวมทั้งเด็กๆในชุมชนบริเวณใกล้เคียงวังสุโขทัย โดยจัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนยึดมั่นในแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งในเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวมความเพียรความรู้รักสามัคคีและความพอเพียงอันเป็นแนวทางที่ทรงได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เนื่องในวาระวันคล้ายวันประสูติปีนี้ซึ่งทรงเจริญพระชันษาครบ11พระชันษาขอพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติจงทรงพระเจริญและทรงเป็นมิ่งขวัญของพสกนิกรชาวไทยอยู่ตราบนิจกาล